ความสำคัญทางเศรษฐกิจในฐานะกลุ่มประเทศ CLMV ประกอบไปด้วยประเทศ กัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม มีเศรษฐกิจที่พัฒนาด้อยกว่าประเทศอื่นๆ ซึ่งธนาคารโลกได้จัดอันดับ GDP ของทั้ง 4 ประเทศเหล่านี้ว่า เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาและยังสะท้อนให้เห็นถึงผลิตภัณฑ์ในประเทศของพวกเขาที่ไม่หลากหลาย ความโดดเด่นด้านการเกษตรในประเทศ CLMV ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เช่น สาธารณรัฐประชาชนลาว เป็นแบตเตอรี่ พวกเขาสามารถใช้แม่น้ำโขงในการผลิตกระแสไฟฟ้า และสามารถขายส่งให้กับประเทศไทยได้ ส่วนกัมพูชามีอุตสาหกรรมแห่งการท่องเที่ยวมรดกโลก สภาพทั่วไปยอดขายของรถยนต์ในกลุ่มประเทศ CLMV เวียดนามมียอดขายจำนวนสูงสุด ส่วนกัมพูชามียอดขายไม่ดีเพราะความเข้มงวดทางทหาร สภาพปัจจุบันของอุตสาหกรรมทางรถยนต์ในกลุ่มประเทศ CLMV มีการจัดตั้งบริษัทข้ามชาติ โดยมี จีน ยุโรป ญี่ปุ่น เกาหลี มาเลเซีย และสหรัฐอเมริกา ได้ดำเนินงานในประเทศกลุ่ม CLMV ผลิตภัณฑ์เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นบริษัทมีฐานการผลิตที่เวียดนาม คือ ฮอนด้า เกาหลีมีฐานการผลิตรถยนต์ขนาดเล็ก ชื่อเกีย ปิแคนโต้ที่เวียดนาม ส่วนประเทศกัมพูชาและพม่า มีโรงงานอุตสาหกรรมทางรถยนต์ขนาดใหญ่จากจีน สภาพปัจจุบันของอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์ในประเทศกลุ่ม CLMV อุตสาหกรรมชิ้นส่วนทางยานยนต์ของทั้ง 4 ประเทศ ค่อนข้างจะพัฒนาได้ไม่ดี เหมือนเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมในกลุ่มอาเซียนมีการพัฒนาที่ด้อยกว่า สรุป ผู้ผลิตส่วนประกอบยานยนต์ได้เผชิญกับปัญหาที่หลากหลายของกลุ่มประเทศทั้ง 4 ที่มีหลายปัจจัย การจัดหาไฟฟ้า ถนนยังไม่ได้ลาดยาง ลูกจ้างไม่มีความรู้ความสามารถ ปัญหาการเคลื่อนย้ายแรงงาน จึงจำเป็นที่จะต้องมีการฝึกอบรม และมีทักษะในการให้บริการเพื่อสนับสนุนการช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมในกลุ่มประเทศเหล่านี้ให้ดีขึ้น ขอขอบคุณค่ะ
Created using Powtoon.